สวัสดีครับผมวันนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้อง มาถ่ายทำบ้านฮ้างครับ บ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานครับ โดยไม่มีใครอยู่ครับพี่น้องครับ เป็น บ้านเก่าครับ บ้านที่บ่มีเขาเจ้าอยู่แล้วครับ เพราะเขาเจ้าหนีหมดแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด ไป ทำการทำงานเบิดครับ เลยเหลือแต่บ้านเอาไว้ครับ เป็นบ้านสวนครับพี่น้อง เป็นบ้านสวนที่ห่างไกลบ้านคนครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านครับผม เป็นบ้านหลังบ่ใหญ่ครับ รอบๆก็จะเป็น สวนครับผม เป็นสวน เป็นบ้านเก่าพื้นเดียวครับเป็นบ้านปูน ขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าของเพิ่นเด้อ เป็นบ้านร้างครับถูกทิ้งร้างมานานเกือบจะสิบปี ถิ่มร้างมานานเกือบจะสิบปีแล้วคือกันครับบ้านหลังนี้ เพราะว่าบ่าววุฒิกายไปกายมาแต่ก่อนก็เคยเห็นเพิ่นอยู่อยู่ แต่ว่าตอนนี้เจ้าของเพิ่นหนีหมดแล้วครับ ไปทำการทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ ครับบ่เห็นเพิ่นลงมาไกลบ้านไกลช่องอีกเลยครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ช่องบ่าววุฒิครับ บ้านร้างที่ถูกทิ้งมานานครับเป็นบ้านสวนครับอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ ที่เจ้าของเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นไปไสแหละครับสงสัยเพิ่นไป ทำการทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับผมพี่น้องเอ้ย ก็เหลือแต่บ้านครับ อยู่ติดถนนครับเข้ามาประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตรครับ อยู่บ่ไกลถนนปานใดครับเนี่ย บ้านร้างที่ถูกถิ่มมานานครับผมพี่น้องเอ้ย ถึงสิหลังน้อยถึงสิบ่หลังบ่ใหญ่ก็ อยู่เป็นครอบเป็นครัวก็อบอุ่นครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้บ่าววุฒิก็บ่มีหยังหลายครับมาถ่ายบ้านร้าง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม